จากคนปกติต้องกลายเป็นคนพิการ ถ้าเกิดว่ากูเห็นลูกน้องกูพิการกูก็ทำใจไม่ได้ เจอครั้งแรกในสภาพเนี่ยกูนึกว่าตายแล้ว
สวัสดีครับผมชื่อโด่งครับทำงานอยู่ที่บริษัทพิมรี่พายครับเป็นหน้าที่เด็กโดนัลเดอร์แล้วก็กรอกพริก แล้วก็ ดูแลความสะอาดในโกดังครับ ตอนนั้นยังไม่รู้จักเจ๊ครับทำงานวันแรกผมก็ กดดันครับเครียด แล้วก็ กลัวโดนเจ๊ด่าด้วยครับ เป็นครั้งแรกที่ผมได้เจอเจ๊
น้องโด่งเป็นลูกน้องค่ะ เป็นทีมงานค่ะ เบตเตอร์เลตในโกดังก็จะเป็นกอกพริกกวาดล้างห้องน้ำ คือเป็นเขาเรียกว่าตัวแถมตัวฟรีในโกดัง หมายถึงช่วยงานทุกอย่างที่จะช่วยได้
ตอนนั้นเป็น วันไปทำงานประมาณช่วงเช้าแล้วคราวนี้ผมขับไปถึงที่โกดังแล้วครับแล้วก็พอนึกขึ้นได้ว่าของตกก็เลยกลับไปเอา พอขี่ไปได้สักพักหนึ่งเจอถึงหน้าโรงเรียนก็มีรถกระบะตัดหน้า ตอนนั้นก็หลับไปเลยพอรู้ตัวอีกทีก็นอนอยู่ที่โรงพยาบาล ตื่นขึ้นมาก็โดนใส่เหล็กที่ขาเสียบขาไว้
สภาพที่ไปเห็นก็คือมันนอนแล้วก็ขาขึ้นฟ้าแล้วก็ห้อยอยู่แล้วปรากฏว่าหมอเข้ามาคุยกับเราบอกว่าไม่เกิน1สัปดาห์กระดูกจะสมานไม่ได้ที่สะโพกคือกระดูกแตกละเอียด เราก็ตกใจสมานไม่ได้หมายความว่าไงหมายความว่าต้องพิการใช่ไหมต้องตัดทิ้งใช่ไหมคือไอ้โด่งต้องไม่มีขาข้างหนึ่งอะ เราตกใจมากแล้วหันไปดูสภาพมันแล้วน้ำตามันคลออะ เราก็ถามว่าเราจะแก้ยังไงอะอย่างเงี้ยทำไมไม่บอกเจ๊มันก็บอกว่าเกรงใจเจ๊ครับอะไรเงี้ยแล้วมันก็พูดเหมือนพูดไม่ไหวเหมือนคนกำลังจะตาย ก็เลยถามว่าทำยังไงได้บ้างครับหมอ หมอเขาก็บอกว่าต้องส่งเคสไปรักษาโรงพยาบาลรัฐบาลซึ่งก็ต้องใช้เวลาต่อคิวประมาณเดือนนึงแล้วก็ไม่ทันกับกระดูกที่จะสมาน ก็เลยบอกทำยังไงล่ะเขาก็บอกว่ารักษาเอกชนเลยแต่ค่าใช้จ่ายประมาณ 400,000 ตอนที่จะโอนตังค์อะนะคิดคำเดียวว่า มันคุ้มไหมมันคุ้มไหมมันคุ้มไหมแต่มันมีส่วนหนึ่งของความคิดว่าเงินเนี่ยถ้ามันซื้อชีวิตคนได้กูก็จะซื้อนะ เพราะมันมีค่ามากกว่านั้นจริงๆไหนๆจะลูกมันอีกไหนจะครอบครัวไหนจะบ้านมันที่มันต้องดูแลกูก็เลยแบบตัดใจโอนไปเลย 300,000
หมอมาบอกว่าตอนนี้หมอกำลังหาโรงพยาบาลที่ดีที่สุดผ่าตัดให้เพื่อจะให้ผ่าตัดให้ไวที่สุดได้เจอเจ๊รู้สึกว่าโอ้ยซึ้งใจเลยครับเจ๊แบบว่าไม่รังเกียจผมเลยแบบว่า ไม่มองว่าลูกน้องกูเป็นคนต้อยต่ำหรือว่าอะไรเจ๊เป็นคนเสมอตัวมากครับ ตอนนั้นผมรู้สึกเครียดครับรู้สึกเจ็บจนแบบว่าน้ำตาจะไหลครับพี่แบบว่าเงินก็ไม่มี เพราะเพิ่งทำงานกับเจ๊ได้ยังไม่ถึงครบปีเลยครับ ผมก็คิดว่าชีวิตผมคงแบบหมดแล้วอ่ะคงไม่มีแบบว่าใครมาช่วยแล้วอ่ะแล้วก็มีเจ๊บอกว่าเดี๋ยวเจ๊ออกให้ก่อนผมก็รู้สึกโล่งเลยครับ ผมรู้สึกว่าแบบว่าเราได้เกิดใหม่อีกครั้งนะครับ
โด่งหายไปจากกูประมาณ3 เดือน กลับมาอีกทีนึง เราก็ลืมเรื่องนี้ไปแล้ว ทำงานไลฟ์แล้วก็มีเด็กมาแทนอะไรเรียบร้อยคือโกดังชุลมุนมากมีอยู่วันนึงเข้าโกดังได้ยินเสียงเจ๊สวัสดีครับ จากข้างล่างคือต้องบอกก่อนนะไอ้โด่งมันจะเป็นเด็กที่นั่งข้างล่างนั่งข้างล่างหมายถึงนั่งที่พื้นนะทุกคนออฟฟิศจะนั่งบนเก้าอี้ที่เป็นคอมพิวเตอร์ห้องเย็นๆแต่โด่งจะอยู่ข้างนอกและล่างพื้นจริงๆมันจะกวาดเก็บกวาดมันจะแบบอยู่กับพื้นอะ เจ๊สวัสดีครับเอ้าอันนี้คือ react ของจริงที่แบบเจอเลยนะเอ้า ยังอยู่เหรอ ยังอยู่ครับเจ๊แต่รอยยิ้มของมันอะ ทำให้เรารู้สึกว่าไอ้เชี่ยคุ้มมากเงิน 300,000 คือคุ้มมากมันยิ้มยังอยู่ครับเจ๊คือมึงเข้าใจไหม moment ที่มันส่งสายตามาหาเราอะมันจะบอกว่าแบบนี่มึงให้ชีวิตใหม่อะแบบนี่อันนี้ชีวิตใหม่ผมนะเจ๊ผมตายแล้วฟื้นได้นะอะไรอย่างเงี้ยแต่สภาพมันคือหน้าตอบแบบติดหนังหุ้มกระดูกของจริงเลยตอนนั้นนะคะที่เจอก็ชุ่มชื่นหัวใจว่าเออกลับมาแล้วเว้ยไอ้โด่งมันกลับมา ถ้าสมมุติว่าไม่มีเงินจริงๆกูก็ต้องไปขอยืมอ่ะก็ต้องไปหาเพราะว่าถ้าไอ้โด่งมันตายไปอ่ะครอบครัวมันอยู่ยังไงไม่มีคนหาเงินให้ครอบครัวมันลูกเต้ามันจะเลี้ยงสือยังไงโอกาสที่ไอ้โด่งอยู่ทำให้คนอีก 3-4 คนน่ะได้ดำเนินชีวิตต่อได้มีการศึกษาเมียมันลูกมันครอบครัวมันพ่อแม่มันก็ได้มีทางเดินที่จะต้องเดินต่อแต่ถ้ามันตายอีก 3-4 คนจะอยู่ยังไงกูก็ต้องหามาให้มัน ที่ตัดสินใจช่วยเนี่ย พิมพ์อยู่ได้เพราะลูกน้อง ที่พิมพ์ยืนอยู่สวยๆทุกวันนี้นะยืนสวยๆทุกวันนี้เพราะลูกน้องเป็น background ที่ดี เกิดอะไรขึ้นมาลูกน้องรับผิดชอบให้ลูกน้องเป็นคนทำงานเราเป็นหน้าเป็นตาคนทำงานจริงๆต้องให้เครดิตลูกน้อง แล้วก็นั่งอยู่ได้ทุกวันนี้เพราะลูกน้องอุ้มชูสุดใจสุดแรงทุกคน ความในใจที่เจ๊จะบอกโด่งคือโด่งต้องขอบคุณลูกค้าทุกครั้งเลยนะทุกวันที่โด่งตื่นมาเลยดีกว่าถ้าโด่งจำเหตุการณ์วันนั้นได้นะโด่งเกือบเป็นคนพิการหรือเกือบจะเสียชีวิตถ้าเกิดว่า ไม่มีคนไปช่วยในที่เกิดเหตุหรือไม่มีเจ๊ในวันนั้นนะโด่งก็ชีวิตเปลี่ยน เจ๊อยากจะบอกโด่งว่าโด่งต้องขอบคุณลูกค้าเพราะมันไม่ใช่เงินเจ๊มันเงินลูกค้า ตัวเจ๊เองลำพังเจ๊เจ๊ไม่มีตังค์ขนาดนั้นถ้าเจ๊เป็นคนขายของทั่วไปเจ๊ก็จุนเจือได้แค่ครอบครัวที่เจ๊จุนเจือในบริษัทของเราได้มันเป็นเงินของลูกค้าทั้งนั้นเลยเว้ย
ตั้งแต่ที่ผมเคยทำงานมาเจ๊เป็นคนที่ดีที่สุดแล้วก็สปอร์ตที่สุดครับ คือเรียกง่ายๆว่า แกเป็นคนที่ช่วยเหลือลูกน้องทุกคนครับในยามลำบาก มีอะไรอยากบอกเจ๊คนนี้เจ๊คนนี้เป็นคนดีครับผมรักเจ๊แบบ พี่เลยครับเจ๊คือพี่คนหนึ่งเลยที่ผมนับถือเจ๊ถึงแม้แกจะเหนื่อยแกจะท้อแกจะล้าแต่แกไม่เคยแบบว่าเฮ้ยมาบ่นว่ากูเหนื่อยกูอะไรเจ๊สู้อย่างเดียวครับทำให้ลูกน้องทุกคนฮึดสู้ตามเจ๊ครับผมไม่เคยเจอมุมที่เจ๊อ่อนแอเลยครับเจอแต่เจ๊ยิ้มเจ๊ร่าเริงเจ๊สดใสเจ๊เป็นที่หนึ่งในดวงใจเลยครับถ้าไม่มีเจ๊ผมก็คงขาขาดไปแล้วครับเจ๊บอกกับผมว่าเงินที่ช่วยมาไม่ใช่เงินเจ๊แต่เป็นเงินของลูกค้าทั้งหมดผมก็ขอขอบคุณลูกค้าทุกคนนะครับที่ช่วยอุปการะ แล้วก็คอยอุดหนุนซื้อของพิมรี่พายมาตลอดขอขอบคุณเจ๊มากครับและลูกค้าทุกท่านขอขอบคุณครับ